อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เป็นการแถลงข่าวของภาวะเศรษฐกิจนะคะของภาคใต้ในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2566 นะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องราวนิดนึงก็เราจะมีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยเรื่องของข่าวเกี่ยวกับพรก.นะคะมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมแล้วก็มาตรการ จัดการกับภัยทางการเงินแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะที่คลินิกแก้หนี้มีการ ปรับเกณฑ์แล้วก็อยากจะที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเดียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของช่องทางการสื่อสารด้วยนะคะ
Recording in progress.
ลำดับแรกเลยนะคะดิฉันขอเริ่มจากภาวะเศรษฐกิจนะคะของภาคใต้ก่อนนะคะซึ่ง ในภาคซึ่งเดี๋ยว ในวันนี้เนี่ยนะคะ สักครู่ค่ะ ขอโทษนะคะ ค่ะก็ เราจะเริ่มที่ภาพของประเทศก่อนเลยนะคะเราจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันก่อนที่เราจะไปถึงภาคใต้นะคะซึ่งเศรษฐกิจไทยในไตรมาส 1นะคะประจำปี 2566 เนี่ยก็ค่อนข้างจะปรับตัวดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของภาคการบริการแล้วก็การบริโภคเนี่ยซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนกระตุ้นค่อนข้างเยอะนะคะโดยที่จำนวนนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็ต่างชาติเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการส่งออกเองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเล็กน้อยซึ่งก็สอดคล้องกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็เครื่องชี้ทางด้านการลงทุนภาคเอกชนนะคะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ โดยรวมในด้านของเสถียรภาพเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อก็มีการลดลงไปนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากฐานของฐานที่สูงในปีก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของตลาดแรงงานก็จะเห็นภาพของการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นภาพของเศรษฐกิจภาค ในไตรมาส 1นะคะของประเทศทีนี้เรามาดูของภาคใต้นะคะว่าเศรษฐกิจของภาคใต้เป็นยังไงบ้างนะคะ ภาคใต้นะคะเราจะเห็นทิศทางของการฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะคะโดยที่การฟื้นตัวเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็คือมาจากเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักด้วยนะคะซึ่งก็สนับสนุนในเรื่องของการจ้างงานแล้วก็เรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะแม้ว่าการอุปโภคบริโภคเนี่ยอาจจะมีปัจจัยกดดันมาเล็กน้อยนะคะจากรายได้ของเกษตรกรนะคะที่อาจจะลดลงไปบ้างในไตรมาสที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของการส่งออกเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า มีการหดตัวอยู่นะคะซึ่งหดตัวเนี่ยแต่ว่าน้อยลงนะคะซึ่งอาจจะสอดคล้องกับเรื่องของภาคการผลิตอุตสาหกรรมซึ่งมีการผลิตในหลายๆอุตสาหกรรมที่มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะทำให้ภาพของการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนเองนะคะต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยเราเห็นภาพการหดตัวนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนที่หดตัวในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการผลิตเป็นหลักนะคะแต่ในเรื่องของการก่อสร้างเองก็ยังคงขยายตัวอยู่เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ในด้านของเสถียรภาพนะคะเราก็เห็นอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงนะคะเช่นเดียวกับภาคของทั้งประเทศเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งตลาดแรงงานก็มีการฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะคะค่ะทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันในแต่ละหัวข้อเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะดิฉันอยากจะเริ่มจากภาคที่เป็นหัวค่อนข้างเยอะนะคะก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะจากการที่มีนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเข้ามาจำนวนมากนะคะเราจะเห็นว่า เที่ยวบินที่เข้ามาในสนามบินของภาคใต้เราเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตดีทีเดียวนะคะอยู่ที่ประมาณ 57% เลยนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราก็เห็นนักท่องเที่ยวนี้เข้ามาเกือบทุกสัญชาติเลยนะคะตั้งแต่มาเลเซียนะคะรัสเซียยุโรปแล้วก็จริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะที่เข้ามาบ้างอยู่เป็นระยะระยะนะคะแต่ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวอินเดียนะคะซึ่งในไตรมาสก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาเยอะก็อาจจะเข้ามาค่อนข้างน้อยลงไปนิดนึงนะคะจากการที่อินเดียเองเขามีมาตรการที่ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนเข้าประเทศไปนะคะก็ทำให้ค่อนข้างแผ่วไปในไตรมาสที่1ที่ผ่านมานะคะ ตัวนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะเราจะเห็นตัวเลขถ้าเกิดเราดูจากกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะจะเห็นว่าจะอยู่ในระดับที่ประมาณ 52.3 นะคะค่อนข้างจะกระโดดขึ้นไปจากไตรมาสที่ก่อนหน้านี้นะคะขณะเดียวกันถ้าเรามาดูนักท่องเที่ยวไทยนะคะเราจะเห็นว่าจำนวนผู้มาเยี่ยมเยือนนะคะชาวไทยนะคะในพื้นที่ของ 14 จังหวัดชายแดนภาคใต้ใน 14 จังหวัดภาคใต้ของเราเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยก็มีระดับใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ 81% นะคะ 81.1 นะคะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนที่เข้ามาเยอะนะคะสิ่งที่เราเห็นก็ค่อนข้างจะดีกับอุตสาหกรรมโรงแรมก็คือเรื่องของอัตราการเข้าพักนะคะจะเห็นว่าค่อนข้างยังเป็นในช่วงที่มีการเติบโตอยู่นะคะเติบโตในไตรมาส 1อยู่ที่ประมาณ67% นะคะ จากอานิสงส์ของการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะคะก็ส่งผลให้ตลาดแรงงานของเราเนี่ยนะคะมีการฟื้นตัวโดยเฉพาะในภาคการค้าการท่องเที่ยวแล้วก็บริการที่ต่อเนื่องไปนะคะซึ่งเราจะเห็นได้จากจำนวนผู้ประกันตนนะคะในกราฟซ้ายมือนะคะ ก็จะปรับเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ประมาณ 790,000 คนนะคะซึ่งการจ้างงานก็จะมีในธุรกิจพวกโรงแรมนะคะอาหารแล้วก็บริการต่างๆรวมทั้งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการจ้างงานนะคะยังมีในกลุ่มของการก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะเราพบว่าการจ้างงานเนี่ยมีการประสบปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานทั้งในกลุ่มของธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจก่อสร้างนะคะทำให้ยังคงมีความต้องการอย่างต่อเนื่องนะคะโดยที่ถ้าเรามาดูกราฟนะคะทางขวามือเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าข้อมูลจากเครื่องชี้เร็วนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นด้านการจ้างงานนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มีการเปิดรับนะคะอัตราใหม่เนี่ยอย่างต่อเนื่องอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตลาดแรงงานเนี่ยนะคะเราเห็นสัญญาณนะคะของการชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะในกลุ่มของการผลิตอุตสาหกรรมนะคะที่อาจจะมีการชะลอลงไปบ้างนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เราเห็นก็คือเรื่องของรายได้ที่ลดลงจากการที่ค่า OT ลดลงไปนะคะ ซึ่งแรงส่งจากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนะคะแล้วก็รายได้แรงงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้เรื่องของการอุปโภคบริโภคเนี่ยนะคะในภาคใต้ยังขยายตัวได้ดีในไตรมาสที่1นะคะอยู่ที่ 8.1% นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอานิสงส์มาจากมาตรการของภาครัฐที่มีการกระตุ้นเข้ามานะคะตั้งแต่เรื่องของ การเติมเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็เรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 แล้วก็ในไตรมาส 1อย่างที่ท่านทราบกันก็คือมีโครงการของช็อปดีมีคืนที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็จะหนุนให้เรื่องของหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็หมวดสินค้ากลุ่มคงทนเนี่ยไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการใช้จ่ายในหมวดของยานยนต์นะคะก็ยังขยายตัวได้ดีนะคะซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีความต้องการที่กลับมานะคะโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตสุราษฎร์ธานีก็มีการขยายตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ยังไงก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการบริโภคเนี่ยก็ยังมีปัจจัยที่กดดันมาจากค่าครองชีพนะคะแล้วก็เรื่องของรายได้เกษตรกรที่ปรับลดลงก็ทำให้ เรื่องของผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มฐานรากแล้วก็กลุ่มทางเกษตรกรเนี่ยก็ยังมีการระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอยู่นะคะซึ่งพอพูดถึงค่าครองชีพนะคะก็อยากให้ดูกราฟตรงนี้นิดนึงนะคะว่าแม้ว่าตอนเมื่อกี้นะคะเราคุยกันว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 3.6% นะคะแต่ถ้าเรามาดูกราฟนะคะทางขวามือซึ่งเป็นเรื่องของดัชนีนะคะ ราคานะคะของผู้บริโภคนะคะเราจะเห็นว่า ยังอยู่ในระดับสูงอยู่เลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นดัชนีที่สะท้อนถึงเรื่องของราคาพลังงานนะคะอาหารสินค้าแล้วก็ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าครองชีพนะคะยังคงสูงอยู่แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อของเราจะลดลงไปบ้างนะคะ ขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของรายได้เกษตรกรที่เป็นแรงกดดันนะคะเราก็เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นการหดตัวนะคะในเรื่องของรายได้เกษตรกรนะคะแล้วหดตัวมากมากกว่าไตรมาสก่อนอีกนะคะคือหดตัวลงไปอีกนะคะโดยที่ติดลบอยู่ที่ประมาณ 16.2% นะคะก็สาเหตุหลักเลยนะคะเราจะเห็นตัวแดงอยู่ที่ตรงเรื่องของราคานะคะซึ่งราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหดตัวค่อนข้างเยอะนะคะติดลบอยู่ที่ 23.7% นะคะซึ่งจะเป็นในทุกสินค้าราคาเลยนะคะโดยที่ตัวยางเองหรือว่ากุ้งเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยมาจากความต้องการของประเทศผู้ขายเนี่ยก็มีการชะลอตัวลงไปนะคะขณะเดียวกันเนี่ยตัวปาล์มเองนะคะก็เกิดจากการที่ในช่วงไตรมาสต้นๆของไตรมาสเนี่ยมีปาล์มค่อนข้างล้นลานเทนะคะเนื่องจากว่ามีโรงงานบางแห่งก็มีการปิดซ่อมไปนะคะแล้วก็เรื่องของผลของทางปาล์มที่ค่อนข้างจะสูงในปีที่แล้วนะคะอย่างที่เราทราบกันนะคะ ส่วนในเรื่องของผลผลิตนะคะก็ต้องบอกว่าผลผลิตเนี่ยนะคะแม้ว่าในไตรมาส 1เนี่ยนะคะจะมีการขยายตัวนะคะแต่ก็ชะลอลงไปบ้างนะคะจากในเรื่องของปาล์มนะคะแล้วก็ยางพารานะคะซึ่งอันนี้ก็มาจากเรื่องของฝนที่มีตกชุกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของกุ้งขาวเองนะคะก็พบว่าเรามีเรื่องของโรคระบาดนะคะตัวแดงตัวขาวอยู่ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อผลผลิตของกุ้งเองนะคะให้ลดลงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะให้เห็นภาพว่าทำไมเราถึงเห็นภาพของการหดตัวของรายได้เกษตรกรนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะเราดูภาพของภายในประเทศเป็นหลักแล้วต่อไปเราจะดูเรื่องของภาคการค้าระหว่างประเทศบ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเราจะเห็นว่าภาคการค้า การส่งออก